สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้ก็ตะแกรงนะครับผม ราคาตะแกรงตอนนี้ก็ปรับราคาลงแล้วนะครับ เหลือชิ้นละ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะครับ ความหนาเท่าเดิมนะครับผมสองมิลเหมือนเดิมครับ แต่ราคาลดลงนะครับผม จากเจ็ดร้อยห้าสิบเหลือหกร้อยห้าสิบครับลดหนึ่งร้อยบาทนะครับ ราคาก็ส่งเหมือนเดิมครับ ครับวันนี้ของเพิ่งเข้านะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มครับผมก็จะเตรียมแพ็คส่งพี่ๆที่สั่งไว้นะครับ ตะแกรงก็เกือบประมาณ ยี่สิบกว่าท่านนะครับ แล้วก็สเตอร์เต็มร่องสเตอร์คอล่างสิบแปดฟันก็รวมๆก็ประมาณสามสิบท่านนะครับที่สั่งไว้นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับผมจัดส่งให้ครับ นี่นะครับสเตอร์เต็มร่องครับ เข้าทุกไซส์นะครับผมยกเว้นราคาตะแกรงนะครับที่ยังไม่ได้ลงราคาก็เป็นของชิ้นบนหนึ่งร้อยห้านะครับ ที่ขนาดกว้างแปดสิบยาวหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับลงราคาไม่ได้นะครับเพราะว่าค่าส่งต่อชิ้นครับสองร้อย สองร้อยยี่สิบสองบาทนะครับ ค่าส่งแพงครับชิ้นหนึ่งครับ นะครับ ต่างกันมากเห็นไหมครับ ของหนึ่งร้อยห้าจะ ใหญ่แล้วก็ยาวครับดูของเจ็ดสิบเก้าห้าครับหกสิบหกแปดนะครับดูครับต่างกันมากนะครับ พี่ท่านพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสั่งได้นะครับผมผมส่งทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับ เสาร์อาทิตย์ไม่ว่าวันหยุดอะไรครับคนส่งไม่หยุดผมก็ไม่หยุดครับ จัดส่งให้ทุกวันนะครับ อย่าลืมนะครับผม ราคาลดลงแล้วนะครับ ดูครับความหนาเท่าเดิมนะครับสองมิลนะครับ นี่นะครับผม โอเคครับผมถ้าสนใจยังไงก็โทรมาสั่งได้นะครับผมจัดส่งให้ทุกวันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ